ครับสวัสดีครับเช้านี้นะครับ คุณกิติชัยแดงตะวันนะครับ จาก อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ เฟซถามฟ้าปรึกษาดินนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าส่งมานะครับ เป็นเครื่อง Honda GX 35นะครับ เรารับจบให้เช่นเดิมนะครับ ลูกค้าเขียนอาการบอกมานะครับ เครื่องสตาร์ทไม่ติด ขอเช็คให้หน่อย ก่อนหน้านี้เร่งเครื่องแล้วดับนะครับ ก็ตัวนี้ นะฮะ Easy Start น่าจะแตกนะครับ เศษลูกสูบด้านในนะครับ ก็มีเศษ เหล็ก นะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อนะครับ รื้อดูด้านใน เดี๋ยวจะแจ้งบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ EP 2 แกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ ลูกสูบแตกนะครับ แล้วสะเก็ด กระเด็นขึ้นด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นอาการหลักๆของเครื่องที่น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ของ Honda ดูเสื้อสูบด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะทำการตีปลอกสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับ ตัวนี้คาบูของลูกค้านะครับ แกะ ออกมาเรียบร้อยนะครับคาบูก็น่าจะได้เปลี่ยนนะครับ ชุดสายน้ำมันหลักๆก็จะเป็นพวกนี้นะครับ นะฮะหัวเทียนที่ลูกค้าใส่มาก็ผิดเบอร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนชุดนี้ไปให้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งบอกลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านไหนสนใจอยากซ่อมนะครับ Honda นะครับ GX 35เรารับจบให้ ทุกเครื่องทุกคนนะครับสวัสดีครับ ครับ EP 3 นะครับ Honda GX 35ที่ทำการยกเครื่องเมื่อวานนะครับ ก็ตัวนี้ส่งมาจากลำพูนนะครับอำเภอแม่ทานะครับ คุณกิติชัยแดงตะวันนะครับ ทาชม ทาขุมเงินนะครับ จังหวัดลำพูน เก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ 1,900 บาทนะครับ เรารับจบให้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นะฮะ ก่อนการจัดส่งล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เจ้าของเดิมนี่จำ เครื่องไม่ได้แน่นอนนะครับสวยๆนะครับท่านไหนสนใจอยากซ่อมแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ลองเร่งดู นะฮะคุณกิติชัยนะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ